แหนมรณเดชกลับมาในรอบสองปีกับซิงเกิลใหม่ Roleplay ก้าวสำคัญของการทำเพลงสากล หลังจากห่างหายไปเกือบสองปีศิลปินน้ำเสียงอบอุ่นที่แฟนเพลงคิดถึงเจ้าของเพลงฮิตอย่าง จีบ ได้เวลากลับมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของศิลปิน แหนมรณเดชวงศาโรจน์นักร้องนักแต่งเพลงที่มาพร้อมกับกีตาร์คู่ใจเสมอ ครั้งนี้ถือโอกาสปรับเปลี่ยนลุคและสไตล์แนวเพลงภายใต้ชื่อใหม่ในนามว่า อาร์ โอ เอ็น เอ็น เอ ดี อี ที สังกัดค่าย Melodic Corner ในเครือ Music Move กับซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงแรก Roleplay เพลงจังหวะสนุกสนานผสมผสานความป๊อปโซลและสไตล์กีตาร์ที่เป็นเอกลักษณ์นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญกับการเตรียมตัวสู่ chapter ใหม่สู่เส้นทางดนตรีอีก step ของ อาร์ โอ เอ็น เอ็น เอ ดี อี ที ในฐานะศิลปินด้วยการนำดนตรีของเขาสู่ตลาดเพลงสากลซึ่งความพิเศษของเพลง Roleplay ยังได้โปรดิวเซอร์มากฝีมือที่เคยทำงานกับศิลปินแถวหน้าของประเทศไทยอย่าง มิกเพชรภูมิ หรือเพชรภูมิเพชรแก้ว produce ร่วมกับปายแซก เป้แซก หรือเป้ไพศิษฐ์คำกลั่น นักร้องนักแต่งเพลงมากความสามารถศิลปินในสังกัดค่าย Melodic Corner เช่นเดียวกันซึ่งการทำงานร่วมกันครั้งนี้ไม่ใช่แค่ทำเพลงร่วมกันเท่านั้น แต่ยังตั้งเป้าหมายที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่มีเอกลักษณ์และนำเสนอสไตล์ดนตรีที่โดดเด่นให้ก้าวไปสู่เวทีสากลอีกด้วย ในส่วนเนื้อร้องและทำนองยังได้ ศิลปินรุ่นใหม่ภายใต้ชายคาเดียวกันอย่าง พี วาย ซี พี วาย ซี หรือปืนใหญ่ฉัตรวรา มาสร้างสรรค์บทเพลงสุดโรแมนติกในครั้งนี้ Roleplay ถ่ายทอดเรื่องราวความโรแมนติกและความตื่นเต้นในการเตรียมตัวพบกับคนในฝัน อย่างใจจดใจจ่อด้วยเนื้อเพลงที่เล่า เรื่องวิธีการน่ารักๆอย่างการซ้อมพูดประโยคจีบที่หน้ากระจกเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลาพิเศษนั้นด้วยสไตล์ป๊อปโซลที่สดใสและจังหวะกีตาร์แบบ funky ทำให้เพลงนี้เป็นเพลงที่ให้อารมณ์สดใสเต็มไปด้วยความหวังเหมาะกับคนที่กำลังมีความรักหรือเฝ้ารอใครสักคนที่ พิเศษในชีวิตใน part มิวสิกวิดีโอเล่าเรื่องด้วยโทนสีที่อบอุ่นและสดใสดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของ อาร์ โอ เอ็น เอ็น เอ ดี อี ที ที่สะท้อนถึงความสนุกและตื่นเต้นในการเตรียมตัวซ้อมสารภาพรักที่หน้ากระจกที่เชื่อว่าใครหลายคนจะต้องเคยมีโมเมนต์นี้อย่างแน่นอนพร้อมฉากโชว์กีตาร์ที่เผยให้เห็นฝีมือและความทุ่มเทในดนตรีของ อาร์ โอ เอ็น เอ็น เอ ดี อี ที ตอกย้ำภาพลักษณ์นักร้องนักดนตรีมากความสามารถของเขาอย่างชัดเจนแฟนเพลงสามารถฟัง Roleplay ได้แล้ววันนี้ทางสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มรับชมมิวสิกวิดีโอทาง YouTube Melodic Corner และเตรียมติดตามผลงานใหม่ๆของ อาร์ โอ เอ็น เอ็น เอ ดี อี ที ที่กำลังจะมาถึงซึ่งจะพาเราไปรู้จักกับตัวตนและเสน่ห์ทางดนตรีที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของเขาได้ทาง Facebook นำร่อนนาเดและ Instagram แอท นำร่อนนาเดรณเดชวงศาโรจน์ชื่อเล่นแหนมเกิดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นนักร้องชาวไทย แหนมรณเดชเป็นลูกชายคนโตของคุณพ่อวงศาโรจน์คนในวงการโฆษณาและผู้ช่วยผู้กำกับกับคุณแม่ดารารัตน์วงศาโรจน์ มีน้องสาวหนึ่งคนคือน้องขิงอุเรศออนวงศาโรจน์